บ้านจำคาวตอง หมู่ที่สอง ตำบลดอยงาม อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีผู้อพยพมาจากจังหวัดลำพูน นำโดยนายอ้ายนางใสมลิวัน และนายปันนางปันพญาราช ในอดีตบริเวณนี้เป็นป่าดงทึบ มีสัตว์นานาชนิดอาศัยอยู่มากมาย อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชนานาพันธุ์ เนื่องมาจากว่าบริเวณนี้มีน้ำจำหรือน้ำพุผุดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดปี และในบริเวณรอบๆนั้นยังมีผักคาวตอง ซึ่งเป็นพืชประจำถิ่น เจริญงอกงามสะพรั่งทั่วบริเวณ แกนนำหมู่บ้านจึงได้ตั้งชื่อหมู่บ้านแห่งนี้ขึ้นว่า บ้านจำคาวตอง ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ด ในเขตรับผิดชอบของตำบลหัวงม อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย หลังจากนั้นประชากรในตำบลหัวงมได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จึงได้มีการแยกตำบลขึ้นมาใหม่ คือตำบลดอยงาม ปัจจุบันมีเขตรับผิดชอบทั้งหมดจำนวน สิบสี่ หมู่บ้าน โดยบ้านจำคาวตองเป็นหมู่ที่สองในเขตรับผิดชอบของตำบลดอยงาม อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมประมาณ เก้าสิบ ปี บ้านจำคาวตอง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของอำเภอพาน ห่างจากที่ว่าการอำเภอพานประมาณ สิบสอง กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งจุดเจ็ดสองห้า ตารางกิโลเมตร ลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม เหมาะแก่การทำการเกษตร ประกอบกับมีลำเหมืองไหลผ่านพื้นที่หมู่บ้านสองด้าน คือทางทิศเหนือและทางทิศใต้ ประชากรส่วนใหญ่จึงประกอบอาชีพเกษตรกรรม อาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือ ติดกับบ้านสันทรายหมู่ที่หนึ่ง ทิศใต้ติดกับบ้านสันปะเฮือดหมู่ที่สาม ทิศตะวันออกติดกับบ้านสันธาตุหมู่ที่สิบ และทิศตะวันตกติดกับบ้านหนองหมดหมู่ที่แปด จำนวนประชากรมีจำนวนครัวเรือนหนึ่งร้อยสิบหกครัวเรือน มีประชากรทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเก้า คน แบ่งเป็นชาย สองร้อยสี่สิบเจ็ด คน และหญิง สองร้อยสี่สิบสอง คน ประชากรในหมู่บ้านทั้งหมดมีเชื้อชาติไทยและนับถือศาสนาพุทธ ด้านการปกครองและการบริหารงานชุมชน มีนายวีรศักดิ์ธรรมปัญโย กำนันตำบลดอยงาม ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน นายสมภารวงยาชัย ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง นายบุญปันคำเหลือง ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง นายจำนงตันกุละ ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ นายสมพลบัวอิน ดำรงตำแหน่งแพทย์ประจำตำบลดอยงาม นางอัมพรธรรมปัญโย ดำรงตำแหน่ง สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยงาม และนายประเสริฐ มหิทธิ ดำรงตำแหน่งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยงาม สถานที่สำคัญของหมู่บ้านได้แก่ วัดจำคาวตอง โรงเรียนบ้านจำคาวตอง สำนักงานสุขภาพภาคประชาชน ศูนย์แก้ไขปัญหาความยากจนระดับหมู่บ้าน ด้านเศรษฐกิจ อาชีพของประชากร เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม ประชากรส่วนใหญ่จึงประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำไร่ ทำสวน และการเลี้ยงสัตว์ พืชเศรษฐกิจได้แก่ ลำไย พริก กระเทียม มะเขือเทศ เป็นต้น สัตว์เศรษฐกิจได้แก่ ปลานิล ปลาดุก สุกร โค และไก่พื้นเมือง เป็นต้น รายได้เฉลี่ยของประชากรประมาณ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า บาท ต่อครัวเรือนต่อปี กองทุนด้านเศรษฐกิจได้แก่ กลุ่มกองทุนหมุนเวียนเพื่อการเกษตร มีสมาชิกกลุ่มทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คน โดยมีนายวีรศักดิ์ธรรมปัญโย เป็นประธานกลุ่ม กองทุนหมู่บ้าน มีสมาชิกกองทุนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน โดยมีนายประเสริฐ มหิทธิ เป็นประธานกองทุน กลุ่มช้างข้าว มีสมาชิกทั้งหมด เจ็ดสิบ คน โดยมีนายวีรศักดิ์ธรรมปัญโยเป็นประธานกลุ่ม ด้านสวัสดิการทางสังคม บ้านจำคาวตอง ได้รับพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในการจัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อดำเนินการป้องกันปัญหายาเสพติด และเป็นกองทุนสำหรับการพัฒนาชุมชน มีการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนขึ้นตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อส่งเสริมการออมเงินและสร้างความมีส่วนร่วมในชุมชน ปัจจุบันมีสมาชิกกองทุนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อย คน มีการจัดตั้งกลุ่มพัฒนาสตรีประจำหมู่บ้านขึ้น ปัจจุบันมีทรัพย์สินส่วนกลางจำนวนมาก เช่น เต็นท์ โต๊ะ เก้าอี้ อุปกรณ์ทำครัว ไว้สำหรับให้เช่าในหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียง ด้านการศึกษา บ้านจำคาวตอง มีสถานศึกษาจำนวนหนึ่งแห่ง คือโรงเรียนบ้านจำคาวตอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนครูทั้งหมดหกคน และนักเรียนหนึ่งร้อยสิบหกคน โดยมีนายทองอินปัญญาบุญ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน สภาพทางสาธารณสุข บ้านจำคาวตอง มีผู้เข้าร่วมเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจำนวนทั้งหมด สิบสอง คน โดยมีนางนงลักษณ์ตันกุละเป็นประธาน สถิติการเจ็บป่วยของประชากรในหมู่บ้านเป็นดังนี้ โรคเบาหวานจำนวน สิบสี่ คน โรคความดันโลหิตสูงจำนวน ยี่สิบสี่ คน สภาพทางสาธารณูปโภค ด้านการไฟฟ้า ประชาชนในหมู่บ้านจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก ครัวเรือน มีไฟฟ้าใช้ครบทุกครัวเรือน ด้านการประปา มีสถานีสูบน้ำประปาในหมู่บ้านจำนวนสองแห่ง คือ สถานีสูบน้ำประปาตามแบบของกรมโยธาธิการ และตามแบบของกรมอนามัย ด้านการสื่อสาร มีตู้โทรศัพท์สาธารณะจำนวนหนึ่งแห่ง จุดอ่านหนังสือพิมพ์จำนวนสองแห่ง มีบริการเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต ครอบคลุมทั่วพื้นที่บ้านจำคาวตอง ด้านการจัดการสุขาภิบาล มีที่ทำการฌาปนกิจประจำหมู่บ้านที่ถูกสุขาลักษณะ และมีเตาเผาขยะประจำหมู่บ้าน ด้านพาหนะส่วนกลาง มีรถตู้โดยสารประจำหมู่บ้านจำนวนหนึ่งคัน และรถบรรทุกอีแต๊กจำนวนหนึ่งคัน ด้านอาคารสถานที่ มีอาคารอเนกประสงค์โครงการ เอส เอ็ม แอล จำนวนหนึ่งหลัง ยุ้งฉางข้าวประจำหมู่บ้านจำนวนหนึ่งหลัง ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีประชาชนอาสาสมัครที่ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรอปพรจำนวน สิบสอง คน และมีการฝึกทบทวนร่วมกับอาสาสมัครระดับตำบลเป็นประจำทุกปี ปัจจุบันมีนายสมพลเสียงเย็นเป็นประธาน สภาพปัญหาและความต้องการของหมู่บ้าน ปัญหาด้านยาเสพติดและปัญหาครอบครัวแตกแยก การแก้ไขปัญหา ได้แก่ การแบ่งคณะกรรมการหมู่บ้านช่วยสอดส่องดูแล การออกตรวจ การจัดกิจกรรมค่ายอบรมหลักสูตรเครือข่ายเยาวชนแกนนำสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม และเครือข่ายเยาวชนแกนนำอาสาเฝ้าระวังปัญหาในชุมชน ปัญหาด้านเศรษฐกิจคือปัญหาความยากจนของประชากรในชุมชน การแก้ไขปัญหา ผู้ที่ลงทะเบียนแก้ไขปัญหาความยากจน จะได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานผู้รับผิดชอบ เช่น ปัญหาที่อยู่อาศัย จะได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการสร้างบ้านจากองค์การบริหารส่วนตำบลดอยงาม ตามมติที่ประชุมประชาคมหมู่บ้าน ปัญหาด้านสาธารณสุข ยังพบผู้ที่ได้รับการเจ็บป่วย และรักษาอาการตนเองที่ผิดหลักวิธี การแก้ไขปัญหา มีการให้ความรู้เบื้องต้นในการปฐมพยาบาล และการปฏิบัติตนในยามเจ็บป่วย จากทีมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และสถานีอนามัยตำบลดอยงาม รางวัลและความภาคภูมิใจ รางวัลรองชนะเลิศการประกวดหมู่บ้านน่าอยู่เทิดไท้องค์ราชัน รางวัลชนะเลิศ หก ปีซ้อน การประกวดหมู่บ้านสะอาดปลอดยุงลาย รางวัลขวัญใจมวลชน การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง งานพ่อขุนเม็งรายมหาราชประจำปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ